Education duty นะครับ Outside, please use your
Can you hold the camera for me? Yeah, hold the camera for me. Hold the camera for me. Hold the camera for me, please. Yeah, hold for me.
Sir, clear the aisle. Please clear.
เราก็ได้มาเจอกันแล้วก็ได้คิดถึงเมืองไทยซึ่งกันและกันนะคะ ไม่เคยมาที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็มาเจอพี่น้องคนไทยมาเจอชุมชนไทยที่ รวมกันเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาเจอนะคะ ครั้งนี้เองค่ะดิฉันมาเจอกับทางทูตที่อยู่ในอเมริกานะคะเมื่อเช้าก็ได้มีการพูดคุยประชุมกันไปแล้วว่าใน สหรัฐอเมริกาเองนะคะว่าจะมีอะไรที่เป็นแนวทางทางการทูตบ้างนะคะแล้วต่อจากนี้พรุ่งนี้ค่ะก็จะบินไปเปรูต่อนะคะเพื่อประชุมเอเปกค่ะ
Have any coupon anymore. Okay? ครับ refund นะครับ คูปองนะครับ กรุณาทราบตามนี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นที่ทราบกันดีเราฉลองวัดไทยตลาดนะครับ ตลาดวัดไทยครบ 3 ปีนะครับ1นะครับ2ร่วม honor those who Are you sure? Are you ready? Are you ready? ปรบมือต้อนรับด้วยครับ การแสดงโปงลางเทพไทยบันเทิงศิลป์ครับ เตะก็รู้แล้วว่าเป็นคนไทยหรือไม่เป็นคนไทยนะครับถ้าเตะเก้งก้างไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะครับ วิชาป้องกันตัวไม่ใช่ได้มาแบบครูพัก เอามา อาจารย์ก็ ถอดมงคลเรียบร้อยแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงว่านะครับตอนนี้คุณศรีวงศ์อาญาสิทธิ์นะครับผู้แทนชุมชนไทยมอบมาลัยให้กับท่านนายกครับ นะครับแล้วก็ผู้แทนของนักเรียนวัดไทยครับปรบมือนะครับน้องชอนน้องไคลี่น้องเอวาครับมอบพวงมาลัยให้กับท่านนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรนะครับท่านนายกคนที่31ของประเทศไทยครับ ถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกครับทุกท่านครับ คุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ Thank you so much for joining this celebration and welcome Prime Minister of Thailand together with Wat Thai Los Angeles and Thai community. Thank you so much. Appreciate that. ปรบมือด้วยครับ
ขออนุญาตครับทางนี้ถอยหลังครับถอยหลังนะครับถอยหลังครับเร็วๆครับหมดเวลาแล้วครับขอโทษนะครับ
น่าจะไปแต่เมื่อวาน
เอาตรงกลางอย่างเดียวนะถ่ายรูปทุกคนนะครับ
ทุกคนจำนะคะ
ต่อไปครับขอทาง
ไม่ได้ไปค่ะ วันที่ 29 นะคะ ออกพรรษานะคะ ตุลาอย่าลืมนะคะนะคะ วันที่ 29 นะคะ ทำบุญที่วัดเวลา 11 โมงนะคะ
ตรงนี้นะครับ1 1 2 3 1 2 3
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า